สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็มีอยู่แบบ Skibidi Tower Defense ถ้าผมเรียกผิดขอโทษด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ผมมีตัวแบบโคตรเยอะตัวแรกก็คือนักวีแล้วกันแล้วก็ตัวที่สองคือ Speaker มาตัวที่สามก็คือ Titan Cameraman นะฮะแล้วคือตัวที่สี่ก็ Titan ที วี Man นั่นแหละ แล้วผมก็ล่าหาแบบตัวแบบค่อยใครดี เอ็มเอ้ยให้คนนี้ดีกว่าใครไม่รู้ เพราะเขาแต่งตัวน่ากระดุมเร็ว อ่ะ ทุกคนแล้วเขาเป็นคนคนดีมากครับผมเพื่อเขาน่าก็ได้นะ อ่าเป็นไร โอเคคนเดี๋ยวผมก็ไปเล่นด้วยอ่ะนั่นพี่ผมไม่ใช่เหรอเออผมมีสองตัวพี่เขาไปอยู่เอ้ยพี่อยู่ไหน พี่โอ อยู่ไหนครับ โอ้โอ้อะไร เอ้ย เอาผมเลยโว้ อะไรครับเนี่ยทุกคนเขาไม่เอาตอนนั้นอะ เอาไป แล้วผมเอาทีวีแมนมาใส่อีกตัวหนึ่งค่ะ มาผมก็เอาตัวเลเตอรี่ผมเลยต้องการ ผมก็กะเอานี่ไปใส่ เฮ้ยเฮ้ยพี่ผมไป พี่โอ อยู่ไหน อยู่ไหน ผมก็จะคุยกับพี่เขาวันนี้ผมก็มาถ่ายคลิปจาก จากเออนี่ครับเกมที่ผมมีนี่ด้วย ตอนนี้พี่ผมหายตัวแล้วพี่ผมหายตัวไปไหนอะ เฮ้ยฮา พี่โอเจอแล้วมาไปกัน ไปลงด่างกัน ลงด่างไหน พี่โอเนี่ยสองคนเอากันเลย เอ้เพื่อนเราเพลย์ทันเอาไว้ใช่ไหม ทุกคนวันนี้ผมก็มีตัวฟาร์มตังเดี๋ยวผมวางตัวฟาร์มตังก่อนผมให้พี่ผมวางตัวก่อนนะ ผมก็ได้แบบก็ได้บอกวางตัวก่อน ก็ผมก็กระพองตัวอย่างเงี้ยมา พี่วางตัวก่อนได้ปะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระโดดไม่ได้เว้ยพี่เฮ้ยพี่มันมันมันตีเข้าอยู่มันตีพอเข้าอยู่ เดี๋ยวผมก็วางตัว เก็บตัวครับอัพเก็บตัวฟาร์มตังครับ โอ้เริ่มมีมัดกระโดดใกล้หลุดละ อ้าวเฮ้ยทุกคนผมสามารถวางทีวีแมนได้แล้วเดี๋ยวผมวางทีวีแมนดูนะ ตอนนี้แหละได้ไปหวานกันแน่นอนจ้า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  เดี๋ยวต่อไปผมก็วางครับเดี๋ยวผมอัปเกรดดีกว่าไหมโอ้โหอัปเกรดตั้งสองพันใครบ้าไปอัปเกรดวะ อัพกดไปเลยก็แล้วกัน
ขอบคุณครับผมครับ
โอ้ยโอ้ยพี่พี่ผม อ่า
เอื้อเจ
อย่าลืมนะพี่โอพี่โออย่าลืมนะว่าไอ้เวพี่เจ็บล็อกเก็ตสกิปที่เรากันมา
เอื้อ เจเจครับ
รีบวางตัวก่อนเลยก่อนที่มันจะมาวะ รีบวางตัวก่อนเลยเดี๋ยวมันจ่อก่อนที่มันจะมา
ไม่อาอย่าเอาตัวไปเอาวกลับวางตรงนั้น
อ้าว
ให้วางตรงพี่เนี่ยที่พี่วาง
เอาวางไปแล้วเสียตังค์ เคเคเค อ่ะพี่โอ